คือสรุปง่ายๆว่าเด็กอายุ8ขวบเนี่ยมีปัญหาเรื่องไตไตไม่สามารถที่จะเก็บกักโปรตีนที่อยู่ภายในร่างกายเข้ามาเลี้ยงตัวเองได้ก็ผลักออกมาทางปัสสาวะพอผลักออกมาแล้วร่างกายก็จะบวมบริเวณหน้าบริเวณตัวบริเวณท้องทั้งหมดเลยคุณหมอต้องเสียบอัลบูมินให้ทุกวันเลยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
และตอนนี้ทำไมถึงรู้ว่าลูกตัวเองดีขึ้น
ก่อนหน้านี้แบบหมอก็แบบสลับการให้พอเขาก็หยุดพอหยุดแล้ว บวมแล้วก็ต้องให้แล้วก็ลองดูเพจของอาจารย์ค่ะก็เลยสั่ง
ตัดสินใจสั่งไปให้กินประมาณกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
1 อาทิตย์คุณหมอดิสชาร์จให้กลับบ้านและ5 เดือนนี้ความบวมยุบลงผลอัลบูมินดีขึ้นให้ไปพบอาทิตย์ละ1 ครั้งตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะจากเดิมเป็นอย่างนี้นะคะจากเดิมนี่ค่ะดูแก้มสิฮะบวมลึงชึงเลยนะคะบวมยังไม่พอยังเหนื่อยเหนื่อยยังไม่พอแขนนี่ไม่ต้องคุยค่ะให้น้ำเกลืออยู่ตลอดเวลาปัจจุบันนี้1 อาทิตย์ผลเลือดต่างๆดีขึ้นอาการบวมดูแขนเห็นไหมฮะอาการบวมก็ลดลงและที่สำคัญที่สุดผลเลือดก็คืออัลบูมินดีขึ้นมันไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์ค่ะและให้คุณเชื่อมั่นว่าสมุนไพรที่คุณดื่มหรือที่ให้ลูกดื่มเนี่ยมันคือสุดยอดของนวัตกรรมที่ดีที่สุดดื่มตำรับนี้ใช่ไหมคะใช้ดื่
ใช่ค่ะใช่
มตำรับนี้ใช่ไหมคะตำรับนี้เขาเรียกว่า First Me People Face หรือร่วมใจไทยจีนนะคะตำรับนี้ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
คะ ดื่มตำรับนี้แล้วก็ดีขนาดนี้นะคะตำรับนี้นะท่านผู้ชมใครที่เป็นไตหัวใจไตตับนอนอยู่โรงพยาบาล5 เดือนต้องให้อัลบูมินตลอดแล้วก็ผลเลือดไม่ดีขึ้นหลังจากที่อัดสมุนไพรลงไป40 ซีซีต่อ1วันถ่ายระบายออกปุ๊บท้องยุบอัลบูมินขึ้นและคุณหมอบอกเอ้ยผลเลือดทำไมดีอย่างนี้เอากลับบ้านมาเลยมันมีปฏิกิริยาอะไรกับสมุนไพรที่ดื่มไปบ้างที่เรารู้สึกหนึ่งมันยุบบวมแล้วสองอัลบูมินมันขึ้นแล้วและอย่างอื่นล่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะท้องลูกอะค่ะจะบวมมากเสร็จทีนี้พอเวลาทานสมุนไพรอาจารย์ค่ะคือจะถ่ายหลังจากที่ทานสมุนไพรก็คือเหมือนกับว่าล้างสารพิษในท้องให้ออกขึ้นแล้วท้องก็ยุบลงค่ะ
โอ้มันช่วยระบายคือเอาไอ้ของเสียที่มันหมักหมมสะสมอยู่เนี่ยออกรวดเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วก็โทษทีให้กินกี่ซีซีเนี่ยให้กินเยอะไหม
10 ซีซีค่ะ
โอ้โห10 ซีซี4 เวลาท่านผู้ชม คุณถามอาจารย์ว่าจะต้องเจาะเลือดเส้นเลือดใหญ่เพื่อที่จะรอล้างไตและคุณหมอสั่งว่าจะล้างไตแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วกลับสู่อ้อมอกใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์เท่านั้นเองอันนี้เสียงจากคุณแม่โดยตรงนะและยืนยันว่าอันนี้คือลูกชายนะอันนี้คือลูกชายนะอยากจะให้ข้อคิดดีๆกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะคุณแม่ว่าบางครั้งเนี่ยมันถึงทางตันนะใช่ไหมการรักษาเนี่ยมันถึงทางตันใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะลองกินทานสมุนไพรอาจารย์ก็ดีขึ้นจากที่ต้องเจาะเส้นเลือดใหญ่ก็ไม่ต้องเจาะจากที่ว่าแผลการรักษาที่ว่าต้องทำให้ไตวายก็ต้องฟอกไตก็ชะงักต่อกันก่อนนะคะก็สังเกตอาการต่อไปอะค่ะ
สรุปง่ายๆว่าที่ต้องเจาะเส้นเลือดใหญ่ก็ไม่ต้องเจาะที่จะฟอกไตก็ไม่ต้องฟอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้เจอกันและที่สำคัญมันไม่ใช่ยารักษาโรคนะแต่มันดื่มแล้วเนี่ยความสมดุลมันเกิดขึ้น